ครับเกือบจะหกทุ่มครึ่งแล้วนะครับ เนี่ย หกทุ่มยี่สิบห้านาทีอุณหภูมิ สี่เจ็ดเจ็ด สองแปดเก้า หนึ่งศูนย์สี่ และปากปล่องอยู่ที่ห้าหนึ่งห้าสองนะครับ ผมพยายามรี รีช่องลมนะครับเหลือนิดเดียวเห็นไหมครับ เพื่ออะไรเพื่อที่จะควบคุมอุณหภูมิไม่ให้มัน มันขึ้นไปเร็วมากเพราะว่าผมต้องการสะสมอุณหภูมิให้มัน ให้มันทั่วถึงแล้วก็สูงๆนะครับเพราะมันเป็นฟืนดิบนะครับเป็นไม้ดิบ ไม่อยากให้มันคายน้ำเร็วเกินไป นะครับเพราะฉะนั้นก็ควบคุมอุณหภูมิที่ ปล่องใกล้หน้าเตาไอ้ตรงเทอร์โมคัปเปิลใกล้ใกล้ ใกล้จุดเตาเผาเนี่ยประมาณ สี่ร้อยกว่าๆนะครับ หลีไว้นิดเดียว นะครับ ก็ เป้าหมายอยู่ที่ ปากปล่องแปดสิบห้าแล้วก็จะเริ่มเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ เอ่อ การดูดควันของกรวยเนี่ยเดี๋ยวผมปิดนี่ก่อนนะครับ การดูดควันของกรวยเนี่ยมองไม่เห็นเนาะ ใช้ได้นะครับเห็นไหมครับ การดูดควันของกรวยเนี่ยใช้ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็ กรวยที่อยู่สูงจากปากปล่องประมาณยี่สิบเซนเนี่ยก็ไม่น่าจะเอฟเฟกต์กระบวนการภายในเตา ลักษณะของกรวยแบบนี้แหลมๆแบบนี้น่าจะ work <laughs> น่าจะนะครับน่าจะ แต่ถ้าจะให้ดีน่าจะกว้างรัศมีเส้นผ่าศูนย์กลางน่าจะห้าสิบอันนี้ผม สี่สิบหกเนาะ แต่ความสูงเนี่ยหกสิบสี่เนี่ยโอเคเลยครับ เป็นกรวยแหลมๆแบบนี้ ที่ท่านอาจารย์กิติแนะนำท่านบอกว่าเส้นผ่าศูนย์กลางห้าสิบแล้วก็สูงห้าสิบ ในกรณีนั้นเนี่ย diameter ของท่อเนี่ยน่าจะเป็น สี่นิ้วนะครับแต่ diameter ของท่อของปล่องผมเนี่ยมันแค่สามนิ้ว เพราะฉะนั้นก็น่าจะสูตรเดียวกันนะครับน่าจะสูตรเดียวกัน น่าจะใกล้เคียง โอเคนะครับก็เดี๋ยวผมคงอยู่ไปยาวๆนะครับพรุ่งนี้เช้าค่อยมา ฟังผลก็แล้วกันนะครับท่านที่ง่วงก็กลับไปนอนก่อนนะครับสวัสดีครับ